สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องครูเมษาพาเรียนค่ะ วันนี้นะคะเราจะพูดถึงเรื่องกริยาสามช่องกลุ่ม irregular verbs ค่ะ มันจะเป็นกลุ่มกริยาที่ไม่ปกตินั่นเองนะคะ จะไม่ปกติอย่างไรไปลองฟังเพลงดูเลยค่ะ ช่องหนึ่งคือ verb one ไม่ผันแต่เติม s ได้ ช่องสองรูปเปลี่ยนไป ส่วนใหญ่ผันแค่สระ ช่องสามสังเกตง่ายมักลงท้ายด้วย n นะจ๊ะ ครูเมย์สอนให้นะ ท่องกริยาสามช่องไม่ยาก อีกรอบหนึ่งนะคะ ช่องหนึ่งคือ verb one ไม่ผันแต่เติม s ได้ ช่องสองรูปเปลี่ยนไป ส่วนใหญ่ผันแค่สระ ช่องสามสังเกตง่ายมักลงท้ายด้วย n นะจ๊ะ ครูเมย์สอนให้นะ ท่องกริยาสามช่องไม่ยาก ช่องหนึ่งคือ verb one ไม่ผันแต่เติม s ได้ อย่างเช่น cook พอเติม s กลายเป็น cooks drink พอเติม s กลายเป็น drinks run พอเติม s กลายเป็น runs ช่องสองรูปเปลี่ยนไปส่วนใหญ่ผันแค่สระ อย่างเช่น drive เป็น drove เปลี่ยนจาก I เป็น O fall เป็น fell เปลี่ยนจาก A เป็น E come เป็น came เปลี่ยนจาก O เป็น A ช่องสามสังเกตง่ายมักลงท้ายด้วย n นะจ๊ะ อย่างเช่น write wrote written written ลงท้ายด้วย en เห็นไหมคะ take took taken taken ลงท้ายด้วย en เห็นไหมคะ eat ate eaten eaten ก็ลงท้ายด้วย en เห็นไหมคะครูเมย์สอนให้นะ ท่องกริยาสามช่องไม่ยาก ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นเราลองไปร้องพร้อมๆกันอีกสักหนึ่งครั้ง ไปเลย ช่องหนึ่งคือ verb one ไม่ผันแต่เติม s ได้ ช่องสองรูปเปลี่ยนไป ส่วนใหญ่ผันแค่สระ ช่อง สาม สังเกตง่าย มักลงท้ายด้วย n นะจ๊ะ ครูเมย์สอนให้นะ ท่องกริยาสามช่องไม่ยาก อีกหนึ่งรอบนะคะ ช่อง หนึ่ง คือ verb หนึ่ง ไม่ผันแต่เติม s ได้ ช่อง สอง รูปเปลี่ยนไป ส่วนใหญ่ผันแค่สระ ช่อง สาม สังเกตง่าย มักลงท้ายด้วย n นะจ๊ะ ครูเมย์สอนให้นะ ท่องกริยาสามช่องไม่ยาก